สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตู้ฟักไข่นะครับ เอารุ่นนี้ก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น 528 ฟองนะครับ แต่สามารถที่จะเปลี่ยนถาดได้นะครับ เป็นถาดไก่เป็ดห่านนกกระทานะครับ เปลี่ยนได้หมดเลย เราต้องการฟักไก่ หรือเป็ดหรือประเภทไหนนะครับ เราก็เปลี่ยนถาดประเภทนั้นเข้าไปใส่นะครับ ตัวควบคุมรุ่นนี้ก็จะใช้รุ่นนี้นะครับ XM18D นะครับ XM18D จะควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นกับไข่ ดูดแก๊สดูดอุณหภูมิเกิน มีไฟส่องสว่างนะครับ นี่คือไฟส่องสว่างนะครับ สวิตช์พัดลมนะครับเบเกอร์นะครับ มี alarm เตือนนะครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับ เป็นหลอด LED นะครับเนี่ยครับมี fan heat 1 heat 2นะครับ up down นะครับ wet คือตัวพ่นหมอกนะครับ แล้วก็ alarm นะครับ <coughs> แล้วมาดูหน้าจอกันนะครับ หน้าจอจะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ1 2 3 4นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือ อุณหภูมิที่เรากำหนดไว้นะครับ 37.5 นะครับ 70 ก็คือความชื้นที่เรากำหนดไว้นะครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> ตัวเลขนะครับ ต้องอยู่เท่านี้ตลอดนะครับ ต้องอยู่เท่านี้ตลอด ด้านล่างนี่นะครับ ต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าตัวเลขเปลี่ยนแปลงจาก 37.5 กับ 70 นี่ไปนะครับ ก็แสดงว่า 1 คือเรา กดปุ่มผิดแล้วตัวเลขมันเคลื่อนนะครับ เราต้องตั้งค่าใหม่นะครับ <coughs> ส่วนด้านบนนะครับ 37.6 นะครับ ก็คืออุณหภูมิจริงที่อ่านค่าได้ตอนนี้ในตู้นะครับ 68 นี่นะครับ ก็คือความชื้นจริงที่อ่านค่าได้ในตู้ตอนนี้นะครับ ตัวเลขตัวข้างบนเนี่ยก็จะไม่นิ่งนะครับ ก็คือจะขึ้นลงนะครับ บวกลบ ใกล้แต่มันจะใกล้เคียงกับค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นเรากำหนดไว้ 70 ตัวเลขตัวบนมันก็จะใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าตัวเลขมันห่างกันเยอะ สูงกว่าเยอะหรือต่ำกว่าเยอะนะครับ มันก็จะ alarm เตือนนะครับ มันจะขึ้นไฟสีแดงครับว่า alarm ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ มีเสียงดังเตือนนะครับ <coughs> โอเคมาดู ภายในห้องฟักเลยนะครับ ภายในห้องฟักนะครับ ก็จะมีถาดอยู่ 6 ถาดนะครับ 3 ชั้นฟัก ชั้นละ 2 ถาดนะครับ ตั้งถาดให้ตรงก่อนเราถึงจะดึงถาดออกมาได้นะครับ ถ้าอยู่ในจังหวะเอียงอย่างนี้นะครับ มันจะดึงถาดออกมาไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะติดนะครับ ทีนี้เราต้องตั้งถาดให้อยู่ตำแหน่งขนานกับพื้นนะครับ ให้เรากดลูกศร ศรขึ้นบนนี่นะครับ กดค้างไว้นะครับ สัญญาณไฟขึ้น up นะครับมันไปผิดข้างเราก็ปล่อยมือออกนะครับ ก็กดใหม่ลงไปตัวเดิมนะครับ สัญญาณไฟขึ้น down นะครับ ตัวนี้ก็จะมาฝั่งที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ กดค้างไว้เลยนะครับ เราต้องการให้หยุดที่ตรงไหนเราก็ปล่อยมือออกเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เสียงที่ดังอยู่ก็คือเสียง alarm นะครับ เนื่องจากเราเปิดประตูตู้ออกนะครับ อุณหภูมิจะลดลงมาจะเห็นว่าอุณหภูมิอยู่แค่ 35.9 นะครับโอเค ไกลไปนิดหน่อยนะครับ เลยไปเลยป้ายนะครับ แล้วก็กดคืนนะครับ ให้มันขึ้นฝั่ง up นะครับ พอตรงปล่อยมือออกนะครับพอปล่อยมือออกเราสามารถที่จะดึงถาดออกมาได้นะครับ ถาดที่1นะครับ ถาดที่2นะครับดึงตามกันออกมานะครับ เวลาใส่ไข่แล้วก็มาวางที่พื้นได้เลยนะครับ ใส่ไข่ซองไข่อะไรต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยใส่เข้าคืนนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เราต้องใส่เข้าไปให้สุดนะครับ อย่าให้ถาดมันโผล่ แบบนี้นะครับ ถ้าถาดโผล่แบบนี้นะครับ เวลาเอียง กับไข่นะครับ มันจะบีบถาดนะครับ เข้าไปให้สุดเลยนะครับอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าลูกค้ากำหนดให้เราเป็นถาดเป็ดสองถาดนะครับ แล้วก็ถาดไก่อยู่4ถาดนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นถาดเป็ดนะครับ จะเห็นว่า ความกว้างของถาดเป็ดนะครับ มันจะเยอะกว่าถาดไก่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถาดไก่มันจะเข้าไปลึกประมาณ2 นิ้วนะครับ แต่ถาดเป็ด ก็ประมาณ2 เซนนะครับ นี่นะครับ ความกว้างมันได้ เพราะว่าเราทำเผื่อไว้สำหรับเปลี่ยนถาดได้ทุกประเภทนะครับ แล้วจึงทำไอ้ตัวนี้มันคือถาดที่กว้างที่สุดแล้วนะครับ ถาดเป็ดนะครับ งั้นมันก็เปลี่ยนถาดห่านถาดนกกระทาได้เลยนะครับ ตัวพ่นหมอกนะครับ เราก็จะแถมไปให้นะครับ ตัวพ่นหมอกนะครับ ส่วนห้องผสมอากาศนะครับ หรือ mix air นะครับ ห้องนี้ก็คือห้องผสมอากาศหรือ mix air นะครับ ก็จะผสมอากาศดีนะครับ แล้วก็ส่ง ผ่านไปยังห้องฟักนะครับ แล้วก็วนกลับมานะครับ วนกลับมาผสมใหม่นะครับ ส่วนอากาศภายนอกนะครับ ก็จะเข้าตามรูอากาศภายนอกนี่นะครับ มาผสมกับอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิความชื้น แล้วก็ส่งมาหาห้องไข่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้จะเป็นหน้าที่ก็คือเป็นพัดลมระบาย อุณหภูมิที่เกินนะครับ เกินจากค่าที่เราตั้งไว้เยอะนะครับ มันก็จะระบายเป่าออกนะครับ หน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่ที่สองก็คือ มันจะดูดแก๊สทุก2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงมันจะดูดครั้งละ30 วินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเราลองปิดประตูเข้านะครับ ส่วน control นะครับ ประตู control นะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการ ซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าข้างในนะครับ มันจะมี solid state อยู่ 3 ตัวนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตู้ขนาด ใช้ฮีตเตอร์ขนาด 300 วัตต์นะครับ เราจะต่อตรงจากตัว control โดยตรงเลยนี่นะครับ มันจะทำให้ control อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ เราจึงต้องต่อพวก solid state นะครับ หรือจะใช้เป็น magnetic ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมจะเลือกใช้เป็น solid state นะครับ ปิดเข้าไปนะครับ โอเคเราไปดูอีกตู้อีกรุ่นหนึ่งนะครับตามมาเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่น264นะครับ264แต่ยังประกอบยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เป็นตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ264ฟองนะครับ3ชั้นฟักแต่ตัวนี้จะเป็นชั้นละถาดนะครับชั้นละถาดสามารถที่จะดึงถาดได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ดึงถาดมาได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็นถาดเป็ดถาดห่านถาดนกได้เหมือนกันนะครับ มีห้องผสมอากาศเหมือนกันนะครับ มีห้องผสมอากาศเหมือนกัน ตัวนี้ ตัวถังความร้อนเราใช้เป็นหลอด ฮีตเตอร์เซรามิกนะครับ หลอดละ100 วัตต์นะครับ2หลอดแบ่งเป็น heat 1กับ heat 2นะครับแยกอิสระกันนะครับ <coughs> ส่วนหลอดที่แถมไปก็จะเป็นหลอดแก้วนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน กันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นขั้วเดียวกันนะครับจะเป็นหลอดแก้วหลอด100 วัตต์60 วัตต์หรือ150 200 วัตต์ได้หมดเลยนะครับตัวนี้มันจะหาซื้อง่ายนะครับข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียตัวนี้ก็คือมันจะขาดบ่อยนะครับมันจะขาดเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดเซรามิกนะครับ ใช้การใช้งานก็จะเทียบเท่ากับฮีเตอร์เลยนะครับ โอเค ทุกอย่างนะครับ ก็จะมี รับประกัน1 ปีนะครับรับประกัน1 ปีนะครับ control นะครับมอเตอร์พัดลมอะไรต่างๆเราจะรับประกันนะครับ โอเคเราไปดูอีก ตู้รุ่นต่างๆอีกนะครับตามเลยครับ ทางนี้นะครับทางนี้ก็จะเป็นรุ่น176 ฟองนะครับ จะมี2ชั้นนะครับมีห้องผสมอากาศนะครับข้อแตกต่างตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวควบคุมตัวนี้นะครับ ZL7918A นะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะครับฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะครับมีไฟส่องสว่างมี อุณหภูมิความชื้นกับไข่ดูดแก๊สอุณหภูมิเกินเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น126นะครับที่หีบห่อไว้ เตรียมส่งลูกค้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น84นะครับรุ่นเล็กสุดนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุดเลยนะครับ84ฟองนะครับ นี่นะครับก็เตรียมส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับ เสริมถาดได้2รุ่นนี้นะครับ2รุ่นนี้126กับ84สามารถที่จะเสริมถาดได้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ84ฟองถ้าเสริมเต็มมันก็จะได้168ฟองนะครับ ตัวนี้126ฟองถ้าเสริมเต็มมันก็จะได้252ฟองนะครับ252ฟอง นะครับ มาดูตัวอย่าง ตัวฟักนะครับ ท่านที่ได้ตู้ไปแล้วนะครับ ต้องติดตั้งระบบน้ำแบบนี้นะครับ ไอตัวถังน้ำภายนอกแบบนี้นะครับเราจะไม่มีให้ไปนะครับแต่ข้อต่อนะครับ ข้อต่อตัวนี้นะครับ พร้อมกับสายท่อน้ำนี่นะครับ เราจะให้ไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็พอได้ตู้ไปนะครับ เราก็เจาะรูนะครับ4 หุนนะครับ ใส่ไปเกณฑ์เข้าไป แล้วก็อัดตัวเมียเข้าไปนะครับ ก็จะน้ำก็จะได้ไม่รั่วแล้วครับ แล้วก็เวลาตั้งตัวนี้นะครับ ให้ตั้งสูงจากพื้นประมาณสัก50 เซนนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในเครื่องได้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ที่เทสการฟักไข่ต่างๆนะครับ ตอนนี้ที่ฟักอยู่ก็จะมีไข่ไก่งวงนี่นะครับ ไข่ไก่งวงนะครับ ไข่ไก่งวงกับไก่สวยงามไก่ไข่นะครับ เป็ดก็เทสมาแล้วนะครับ ตู้นี้นะครับ ถือว่าออกได้ดีนะครับ ในห้องผสมอากาศนะครับ ห้องผสมอากาศ ตัวนี้ใช้หลอดแก้วนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเราฟักเสร็จนะครับเนี่ยให้ผมให้ดูนะครับ วิธีการเจาะเปลือกของไข่นะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ มันจะเจาะเป็นวงกลมเลยนะครับ นี่นะครับ เจาะเป็นวงกลมนะครับข้างด้านป้านนะครับ เจาะด้านป้านเป็นวงกลมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเจาะเปลือกที่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้ามันเจาะ ด้านแหลมหรือเจาะเปลือก แตกละเอียดแบบนี้ ไม่สมบูรณ์นะครับ แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับนี่นะครับเจาะเปลือกสมบูรณ์มากเลยนะครับ พอ เรา ฟักออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอามนุบาลไว้ในตู้นี้นะครับ ในตู้นี้นะครับ ควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะมีไก่ชนนะครับ ไก่สวยงาม นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์ เอาไปทำเองนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ตัว control อยู่อีกที่ด้านหนึ่งก็มีอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็มี control นะครับ มี ตัวพ่นหมอกนะครับ มีมอเตอร์พัดลมนะครับ หรือฮีตเตอร์ต่างๆ มีหมดเลยนะครับ มีหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใด สนใจตู้ฟักไข่หรืออุปกรณ์ทำตู้ฟักไข่นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 0860001941 นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามานะครับ ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ส่วน ท่านใดถ้ามีตู้อยู่แล้วตัวนี้สามารถที่จะ add ไลน์ QR code นี้ได้เลยนะครับ ชื่อ Facebook Line ช่อง YouTube ก็มีนะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในช่อง YouTube นะครับก็มีนะครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรกีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ ในช่องนี้นะครับ ก็จะมีรีวิว ตู้ฟักรุ่นต่างๆนะครับวิธีการฟักที่ดีนะครับ วิธีการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ ที่สมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีผลต่อการฟักทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคงั้นวันนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ